สวัสดีเพื่อนๆชาว CM ด้วยนะ คลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งนั้นเลย คือว่าจริงๆเนี่ยมันมีเหตุผลที่จะต้องพูดนะครับ จริงๆตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่ แต่คิดว่ามันคงไม่รอดนะ เหตุผลเป็นดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของบั๊กตรงนี้ครับ บั๊กตรงนี้นะ ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ พอหลังจากผ่านเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วเราก็ต้องกด พอกดเสร็จปั๊บมันบั๊กคือเด้งออก แต่ทีเนี้ยบางครั้งอย่างที่บอกว่าเป็นบั๊กไงคือมันก็ได้แต้ม บางคนได้แต้มนะ แต่ส่วนใหญ่จะเด้งออกนะ ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันบั๊กยังไง อันนี้ผมยังไม่เข้าใจต้องขอโทษด้วย แต่เหมือนกับว่ามีคนสามารถทำบั๊กได้ก็คือแบบรับ quest อย่างเงี้ยได้เรื่อยๆ เลเวลมันตันไว แต่ทีเนี้ยมันก็มีเพิ่มเติมนะครับสำหรับเวลคนที่เวลตันแบบไวๆแบบเร็วๆแบบโคตรๆอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเวล50แล้วอะไรเงี้ย ผมอยากบอกว่าในส่วนนั้นเนี่ยที่เขาทำได้เพราะเขาใช้ quest board ตรงนี้มันสำคัญมากนะครับเป็นสิ่งเดียวแทบจะในเกมคือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะตอนแรกมันอยู่น่าจะแค่ 13-14 เพชรเองมั้ง ตอนนี้ up มาอยู่ที่ 18 ละ เห็นไหมเนี่ย 18 19 20 เนี่ยเห็นไหมดูที่อันดับชัดเจนนะครับ หมายความว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่คนอยากเวล ถ้าผมคำนวณไม่พลาดนะ เอาว่าถ้าไม่พลาดนะ 1 เวลจะใช้อยู่ที่ประมาณ 200 นะ ต่อเวลนะหมายความว่าภายใน2วันอ่ะ1เวลคุณได้แน่ๆ หรือบางคนอาจจะแบบครึ่งหนึ่งอ่ะงงว่าเช่นปล่อยบอร์ดได้ 50% อันเนี้ยได้อีก 50% เอาว่าเดี๋ยวคร่าวๆนะมันจะใช้อยู่ประมาณ150ถึง200นี่แหละ ไปรวมๆกับที่เราตีมอนด้วยมันจะได้วันละเวลแน่นอนวันละ1เวลนะครับ หลังจากนั้นถ้ามี quest ก็ทำ quest quest ภารกิจรายวันไปเลย มันก็จะได้ครบ ปัญหาของมันคือตามนี้ครับ ตัวเกมออกมาบอกว่าสำหรับใครที่ทำบั๊กอันเนี้ยจะแบน ID ผมงงมึนตึ๊บเลยผมยกตัวอย่างเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าถ้ามันเป็นบั๊กของเกม ตัวเกมต้องไปแก้บั๊กเข้าใจถูกเนาะทุกเกมน่าจะทัศนคติเดียวกันหมด โอเคไหมครับ บั๊กมาไปแก้บั๊กซะ แต่อันเนี้ยบั๊กมาถ้าใครใช้บั๊กแบนงงอะแบนคนใช้บั๊กตรงเนี้ยผมงงมาก แล้วทำไมมึงไม่ไปแก้ตรงนี้ให้มันหายงงไงคือแทนที่จะไปแก้แต่เสือกมาแบนผู้เล่นอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่แล้วเปล่าวะ มันเลยเป็นประเด็นที่ผมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา ตอนแรกผมก็ยังเฉยๆนะแบบเห็นผู้เล่นอ่ะแจ้งตัวเกมไปแล้วเดี๋ยวเกมก็อาจจะแก้หรือแทนที่จะแก้เสือกมาแบนแทน งงไหมผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเกมวันพีซที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ตอนที่ในส่วนของมันมีโปรผู้เล่นแจ้งไปว่าใครโปรก็แบนคนใช้โปรไง อันเนี้ยมันไม่ใช่โปรแต่มันเป็นบั๊กของเกมงงว่าอย่างรอบล่าสุดก็มีครับ ตัวเลจูมันเป็นบั๊กเป็นอมตะทั้งเกมเลยอ่ะมีผู้เล่นส่วนหนึ่งที่รู้ว่าทำยังไงมันถึงจะบั๊กพอบั๊กเสร็จมันเรียกว่าเป็นสายวิ่งด้วยเนาะตีก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เหมือนเป็นอมตะทั้งเกม ตัวเกมทำได้แค่ว่ามาแก้บั๊กใช่ไหมหลังแก้เสร็จก็แจก1เพชรฟรีๆแบบตึงๆไป มันทำได้แค่นั้นครับเพราะมันเป็นบั๊กของเกมสิ่งที่เกมต้องทำคือมาแก้บั๊ก แต่ไม่ใช่อ่ะผมยกตัวอย่างใหม่ มันเป็นบั๊กของเกมผมบอกแล้วไอ้อย่างตัวเลจูอะแต่สมมติเกมบันไดออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยใครใช้บั๊กโดยที่จงใจ พวกเองอะโกงแบนแม่งเลย งงอ่ะมันจะเป็นกรณีเดียวกันซึ่งมันทำไม่ได้ครับจริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่แบนตัวคนเล่นครับแต่คุณน่ะต้องไปแก้บั๊กของคุณเองส่วนถ้าคุณจะแบนอ่ะไปแบนโปรงงไหมไปแบนโปรเช่นแบบตีทีเดียวทั่ว map เลยงงว่าแบบตีมอนตรงเนี้ยตีมอนอยู่บริเวณเนี้ยแต่มอนตัวอื่นโดนไปด้วย แบบเนี้ยแบนเลยหรือว่า damage แรงกว่าปกติเอ้ยแบนไปเลยหรือว่าไอ status ตรงเนี้ยมันโกงเกินเลเวล งงไหมอ้าวแบนเลย ทำให้ damage ตีแรงขึ้นกว่าแบนแล้วแต่ครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะมันโปรไงแต่อันนี้มันบั๊กที่คุณต้องทำอ่ะคือแก้บั๊ก โอเคไหมเคลียร์นะจบ เอาล่ะต่อมาที่ผมบอกว่าทำไมคลิปนี้ผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งนั้นเพราะเหตุผลมันเป็นดังนี้ก่อนหน้านั้นผมอยากให้ดูอะไรก่อนนะเดี๋ยวขอไปแป๊บหนึ่งมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าอันดับเกมละผมอยากให้ดูนะครับว่าน่าจะประมาณ2สัปดาห์เอาว่า2สัปดาห์ตั้งแต่ตัวเกมเปิดมาเนี่ย หลังจากเปิดมา1วันอยู่อันดับ1ทุกคนน่าจะเข้าใจเห็นภาพตรงกันนะครับเหมือนเกมเนี้ยเกมบูมแซดเนี่ยก็เป็นเกมหนึ่งเกมเก่าซึ่งเคยอยู่ใน PC มานานมากพอมาเปิดใหม่มันเรียกว่าเป็นเกมคลาสสิกซึ่งตัวเกมเนี่ยออกแบบมาเหมือนกับตอนนู้นเลยครับและคุณดูที่รีวิวคะแนนผมอยากให้ดูคุณเห็นไหม อันนี้เรียกว่าเกมตามปกติที่เอาเกมเก่ามาเปิดใหม่และคนที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนแล้ว เคลียร์ไหม ทีนี้เรามาดูเกมซิลครับมันเหมือนกันเป๊ะเลยที่ผมต้องยกตัวอย่างเกมนี้เพราะว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันแล้วเกมนี้เปิดมาน่าจะได้แค่2สัปดาห์พอกันเลย พอๆกับเกมซิลชัดเจนนะตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับ โอเคไหมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะทดไว้นะครับ2สัปดาห์เท่ากัน อ่ะทีนี้เรามาเลื่อนดูครับว่าเกมซิลกูอันดับเท่าไหร่ละ เท่าไหร่แล้วเลื่อน80แล้วนะ โอเคอันดับ88พอเรามาดู อันนี้เพิ่งอัปเดตใหม่เมื่อ3วันที่แล้วอันนี้เราเข้าใจกันได้นะครับส่วนตัวเกมเปิดไปแล้วประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะผมตีไป20บอลแล้วกันคร่าวๆหลังจากนั้นคุณดูที่คะแนนคุณเห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรไหม ชัดเจนนะผมแทบจะไม่ต้องตอบเลยนะอ่ะคุณดูครับมันมีเกมประเภทไหนครับที่อันดับ1ดาวมากกว่า5ดาว ชัดเจนนะครับทีเนี้ยต่อไปก็เป็นในส่วนของปัญหาและคนแจ้งอะไรแจ้งไปใครอยากอ่านก็เข้าไปอ่านกันเองนะครับส่วนใหญ่ที่คนแจ้งกันคือปัญหาเด้งหลุด หลักๆกันนะเป็นณปัจจุบันก็ยังไม่แก้สักทีนะครับแล้วพอมีบั๊กมาใหม่เนี่ยอย่างที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ยพอมีบั๊กมาใหม่ก็แทนที่จะไปแก้บั๊กเสือกมาแบนคนใช้บั๊กอีก มัน <laughs> งงอ่ะคือไม่รู้ว่าทัศนคติมันแปลกๆอ่ะครับสำหรับเกมเนี้ยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมบอกต่อเอาแล้วที่ผมจะคุยอ่ะมันเกี่ยวกับเงินยังไงเกี่ยวกับเงินดังนี้ครับผมอยากให้ดูถึง แบ่งเป็น2ประเภทก่อนนะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือ สายเติมแบบไม่ได้ซีเรียสงงไหมแบบเกมจะปิดกูก็ไม่แคร์กูอยากเล่นกูเติมเอ้ยอันนั้นไม่มีปัญหาเลยเป็นความสุขส่วนบุคคลครับเราไม่ยุ่งแน่นอนครับแต่ทีนี้มีกลุ่มหนึ่งที่คนรู้สึกเริ่มเสียดายเงินส่วนตัวผมไม่อยากให้รู้สึก นะครับแต่รู้สึกไปแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีส่วนหนึ่งอ่ะมาเริ่มแบบมาพิมพ์แล้วครับว่าโอ้กูเติมไปแบบ 5,000 เนี้ยหลักหมื่นคือจริงๆตัวเงินกี่บาทมันไม่ใช่ปัจจัยครับ แต่ปัจจัยคือว่าทำไมเติมแล้วผู้คนถึงเสียดายที่เติมไป ต่างหากผมว่าเนี่ยก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับในส่วนของบั๊กหรือว่าเรื่องต่างๆและทัศนคติของตัวเกม แล้วก็ที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าแก้ได้ควรแก้นะครับแต่ว่าผมก็เป็นแค่ผู้เล่นนะก็ทำอะไรบ้างไม่ได้ส่วนตอนนี้ถามว่าเข้ามาเล่นไหมบอกกันตามตรงว่าไม่ครับเพราะว่า ดูตัวเกมเป็นหลักว่าจะ ยังไงต่อจะแก้ไหม จะยังไงต่องงว่าคือก่อนที่จะเติมผมก็ไม่ใช่สักแต่เติมอ่ะผมก็จะดูว่าอ๋อเกมมันยังไงคืองงเช่นสมมติถ้าเกมมันทำตามที่ผู้เล่นขอร้อง หรือมันไปในทางแนวทางที่มันควรจะเป็นนะตอนนี้ผมเล่นอยู่5ตัวหมายความว่าถ้าเล่นทีผมเติมทีก็5ตัวเช่นกันครับอย่างเช่นสมมุติว่ายกตัวอย่างพวกคุณเติมกันเนี่ยส่วนใหญ่ไออันเนี้ย 6,000 บาทเนาะโดยประมาณนะครับคุณเติมกันทีก็เนี้ย6,000 ใช่ไหม แต่ผมมาคูณ5เข้าไปก็คือ 30,000 ถ้าผมเติมนะผมแบบเร่งเวลเลยอะเร่งสุดๆเลยอะ ครับผมก็ทำได้นะก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ที่ไม่เติมก็นี่แหละคือเหตุผลครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยครับตั้งแต่วันที่เขาอัปเดตมาจนผมเล่นจนถึงอัปเดตนะพออัปเดตปุ๊บเห็นเลยว่าตัวเกมมันไม่แก้และเด้งหนักกว่าเดิมอีก อันนี้เป็นอีกผลหนึ่งที่ผมไม่เล่นอย่างตอนนี้มันเป็นบั๊กทุกคนทราบเนาะหนึ่งบางครั้งคุณกดไปแล้วมันเด้งหลุดแต่ตัวเกมเห็นว่าคุณน่ะกำลังใช้บั๊กนั้นอยู่โดยที่ตัวเกมผิดนะแบนหมายความว่าถ้าตอนนี้เล่นโคตรอันตรายเลยครับแล้วถ้าเราไม่ quest board อะ เวลจะขึ้นยังไงวะเวลมันไม่ขึ้นนะเว้ยงงอ่ะคือถ้าเราไม่ quest board อะเวลมันไม่มีทางขึ้นนะครับคือถ้าไม่ quest board คุณไปปล่อยบอร์ดธรรมดาประมาณ ถ้าปล่อยทั้งวันนะ2วันเวล up โดยประมาณนะ2วันถึง2วันครึ่งเวลของคุณจะ up ถ้าไม่ quest board นะถ้า quest board ด้วยประมาณ2วันละ1เวลอันนี้คือตีแบบเฉลี่ยคร่าวๆให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ดันมีบั๊กตรงนี้ไม่กล้าเล่นครับ <laughs> ตรงๆเลยเพราะว่าถ้าให้มาปั๊มใหม่เวล30ทุกตัวมันก็ไม่ใช่เรื่องเมื่อวะแล้วก็ID แต่ละตัวเนี่ย ผมมีเด็กอีก4ตัวด้วยนะเนี่ยเล่นอยู่ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงมั้ง คุณลองคูณไปดิ คูณ5 ID ด้วยโอเคไหมครับ นั่นแหละก็หวังว่าน่าจะเคลียร์กับคำตอบคือจริงๆทำคลิปอยากให้เกมแก้มากกว่าเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่รักเกมนะแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้เราเป็นแค่ผู้เล่นนะครับสิ่งที่ทำได้ก็ทำหมดแล้วตามนี้ละกันนะครับ